มีอะไรกันเหรอ
ผู้ชายคนนี้ค่ะแอบถ่ายรูปนุช
ผมไม่ได้ทำ มันเป็นเรื่องเข้าใจผิด ผมจะถ่ายรูปพวกคุณทำไม
เอาโทรศัพท์มาดูเลย
ไม่เป็นไรค่ะอาชญา นี่นามบัตรฉันเผื่อคุณอยากจะสัมภาษณ์หรือถ่ายรูปก็ติดต่อเข้ามาได้ ฉันว่าคุณควรจะได้รับข้อมูลที่ถูกต้อง มากกว่ามานั่งขโมยแอบถ่ายหรือนั่งเขียนเอาเอง
นี่รู้จักกันด้วยเหรอ ถ้างั้นฉันขอแนะนำอย่างเป็นทางการเลยแล้วกันนะ นี่หมอวัด แฟนฉันเองจ้ะนุช
อ๋อ ผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ ว่าโสมมีแฟนแล้ว
สมก็ไม่ได้คิดว่าเราจะต้องออกมาป่าวประกาศอะไร ถ้าเรามั่นใจในคนของเราอะ ผู้หญิงเรา จะมีแฟนทั้งทีก็ต้องมั่นใจว่าเจอคนที่ดีและเหมาะกับเราจริงๆ ไม่อย่างนั้นก็จะมานั่งปวดหัวทีหลัง จริงไหมจ๊ะนุช
ไม่รู้สิ ฉันไม่เคยมาปวดหัวกับเรื่องแบบนี้
แต่ว่าเรื่องของเธอกับคุณชายาก็ดูน่าปวดหัวไม่ใช่เล่นเลยนะ ทำไมไม่แถลงข่าวไปเลยล่ะจ๊ะ เรื่องมันจะได้จบๆไปอะ
ฉันว่าไม่จำเป็นต้องมานั่งอธิบายกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องแบบนี้หรอก ไปทานข้าวกันดีกว่าค่ะ แค่นี้ก็เสียเวลามากพอแล้ว
ขอโทษนะครับ
วัดคะ ทำไมวัดไม่เห็นเคยเล่าให้โสมฟังเลยว่ารู้จักกับนุชมาก่อน
โสมครับ มันไม่มีอะไรไง ผมแค่ดูแลเคสของคุณพ่อเขาก็เท่านั้นเอง แล้วเมื่อกี้ก็เหมือนกันทำไมคุณต้องไปประกาศอะไรแบบนั้นด้วยอะครับ
ทำไมคะ โสมแค่แนะนำว่าวัดเป็นแฟนกับโสมเนี่ย มันเสียหายตรงไหนเหรอคะ โอเค ถึงวันนี้วัดจะยังไม่ยอมรับเต็มปากเต็มคำว่าโสมเป็นแฟน แต่วัดก็ไม่ได้มีใครนอกจากโสมไม่ใช่เหรอคะ
โสมผมว่า เรารีบกลับดีกว่าผมต้องรีบกลับไปทำงานละ
วัดคะ โสมขอโทษค่ะ โสมก็แค่ หมั่นไส้ยายนุชกับนายชยานั่นน่ะ ที่ทำเป็นควงกันมาบลัฟใส่เรา โสมก็เลยต้องพูดกลับให้รู้ซะบ้างอะ
โสม ผมไม่เห็นว่าสองคนนั้นเขาจะสนใจอะไรเราเลย คุณก็แค่ไม่ต้องมายุ่งกับเขาก็เท่านั้นเองอะ
ยิ่งทำเหมือนไม่รู้สึกมันก็ยิ่งรู้้สึกมันบาดลึกซ่อนอยู่ข้างใน ยิ่งก่อให้สูงเท่าไรก็เหมือนกำแพงยิ่งแตกและร้าว ไม่รู้จะพังลงเมื่อไร แต่กลั้นอารมณ์กดมันไว้ เพื่อจะรอวันได้เริ่มต้นใหม่ จะปันพ้นมันไปไว้ ต้องพยายามลบความปวดร้าวให้มันเลือนให้หมดไป แต่ก็ยังเวียนวนและไม่มีวี่แววหายไป ภายในกำแพงที่สร้างไว้จะมีใครบ้างไหม